สวัสดีครับสวัสดีลือกีทานะครับ วันนี้ผมพามาดูลูกอ๊อดของผมครับที่เพาะไว้ครับ ก็ น่าจะ อากาศเย็นครับเลยน็อกครับเนี่ยครับ ก็ขึ้นมาลอยเต็มเลยครับ นี่ครับ เป็นโศกนาฏกรรมหมู่เลยนะครับ ก็น่าจะทั้งบ่อครับ เนี่ยครับ ก็ปัญหาของอากาศครับ นะครับอากาศเย็นนะครับ ก็ได้สอบถามผู้รู้หลายๆคนนะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ตายเหมือนกัน ตายยกบ่อเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ถามว่ามีวิธีแก้ไหมครับ วิธีแก้นะครับ มันขาดออกซิเจนนะครับถ้าเราเพิ่มออกซิเจนได้ก็จะดีครับนะครับ สำหรับผมวิธีแก้ก็ ล้างบ่อเพาะใหม่ครับ ล้างบ่อเพาะใหม่ สำหรับคนที่มีกระตังหน่อยก็ไปซื้อออกซิเจนมาใส่นะครับ น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูลือกีทานะครับ คนที่เจอแบบนี้ครับเจอมาก่อนก็ แนะนำด้วยนะครับแนะนำผมด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่หัดเพาะเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ อากาศเย็น 4-5 วันแล้วนะครับ ภาวนาให้เป็นแค่3วันอากาศนะครับแต่ก็ ยังไม่หยุดนะครับเย็นต่อเนื่องนะครับ ปัญหาของคนเพาะกบนะครับ ใครมีวิธีแก้ดีๆช่วยแนะนำด้วยนะครับ ฝากคนที่เคยเพาะแล้วเจอปัญหานะครับแก้ยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลือกีทาก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู YouTube นะครับ มีสิ่งดีๆก็แนะนำมานะครับ ก็ เจอครั้งแรกครับปัญหานี้นะครับ เจอครั้งแรกนะครับ ลูกอ๊อดนี่ก็อายุจะครบ2 อาทิตย์แล้วครับก็ยังเป็นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่รอดนะครับ ตัวที่ใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เป็นตัวรุ่นพี่เขานะครับ ก็แข็งแรงแล้วนะครับ ขาหลังแล้วครับเหลือแต่ขาหน้าครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรครับเป็น ก็ถือว่าเป็นไรครับเป็นบางตัวที่ตายเขาท้องอืดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูลือกีทานะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ